สบายดีพี่น้องสบายดีซีที่ฮักแพง กันเบิดสู่ขู่สุคน หมอสุบอนสบายดียามค่ำคืนเด้อพี่น้องเอ้ย
ยามเบ็ดสิ ยามเบ็ด
ไม่ใช่เบ็ดนะตัวเนาะ
ยังพูดพูด
ฮะ พบพ้อกันกับสองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พาพี่พาน้อง มาหายามเบ็ดกบพี่น้องเอ้ย ตอนใส่ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งบางเรื่อง
เอาตอนยามรถ
เบิ่งบางเรื่องกันเลย
อืม
เอาไปบนรังที่ละ
เขตเด้นี่
รังตัก
โอ้ยอยู่ตกขุม
อุ้ยทีเดียวนี่ตีเดียว
สบายดีตะโนสบายดี
ไปดีว่าลุง
โอ้ เป็นยังไง
ดีดีไปจับเบ็ดกบกัน
พายามเบ็ดกบ พาปลาลุงมายามเบ็ดกบมาเนี่ย
อืม
ใช้เบ็ดตัวทางไหนจ้ะ
คุณแรกคืนคุณมาจาม
เอาคือย่างมาน้ำปูเสียงจ้ะ
เดี๋ยวหาแล้วก็
ย่างมาน้ำเรา
ไปบนห้อยน้องก่อน
มีหอยหนูใหญ่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้มีไหม
เอ้า หนู
ทำมา ตกแรง
หนูแพงบ่
กับเขา
เด่น
โอ้
นี่โอ้
เออ
เขาผม
ถือผามานำพี่น้องเอ้ย
ถือพายิงปลาได้นี่เนาะ
ยิงปลาบ่
เออยิงปลาได้ที่นั่น
พอหนูยิงหนูเนาะ
อืม
ไปนำไปพี่น้องเอ้ย
ความสุขยิงหนู
มาลุ้นมาลุ้นหมานหรือบ่หมานก็ได้
โอ้เสียงเขา ไม่ได้จับ เสียง
ฮะ
นี่วะ
จากนั้น
นี่
โอ้เดี๋ยวน้ำตัวตัว น้องไผ่ถึกน้ำถึกนะ
เอาเสร็จแล้ว
โอ้มาใช้ตัวนู้นหมานแท้
เขาใส่กันเนาะ
อันนี้โอ้
หวานไหน
เล็กเห็ดใหม่ดิ
นี่ไหน
อ่า
โอ้ โห
ไป โอ้ ยกมือพะแง่อยู่
เฮ้
โอ้
ถึกแล้วพี่น้องเอ้ย
ยต้องใช้ทรายด้วย กบมัน
เอา
เอ้ย
อืม
กบบ่ใหญ่เนาะ
ก็กูก็บ่ได้ก็แค่นี้แหละ
หลังนี่ก็นี่เป็นหมากนะเว้ย
ว้าย
ต้นนี้
แล้วแล้ว รุดเลย
ฮะรู้ละ
อืม
เอา
<laughs> จะมาหักแล้วว่ะ
เดือนมันบ่มี
ถึกแล้วพี่น้องเอ้ย ของใส่ของ
ตะวี
หลัง
เดือน
เสียบพี่เดือนบ่
อืม
อ๋อ ตอนใส่เฮาบ่ได้มาใส่น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย พามายามเอากันคืนเลยพี่น้องเนาะมันแล้วตัวแรกแห้งมัน
อืมมันมันนะ
ไปนำไปพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่
ยังอยู่หลังนี่
โหได้ใจ
เอามือเขาน้ำเลย
กบน้อย
กบอึดเนาะ
กบอึด
อืม
มันกบลา
แม่น
ตกลาปีนี้นะ
เขาเฮ็ดปลาดุก
ใช่มือนี้มือถือพามาคือบ่เห็นป่า
จังหวะ
ตัวโน่
ปลา
มือน่ะก็ ไม่ใส่เบ็ดปลากับตัวโน่ก็เห็นน่ะนี่สองสามตัวปลาดุกนะ
ท้องโตเขาจับได้หรือบ่รู้ไป
อืม
ขึ้นก็เห็นอยู่ไหน
อืม
มันมันบ่คือบ่เห็นมี นี่
เป็นได
บ่พลาดแล้วพี่น้องเลยน่า
โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุก
น่า ลูกได้นี่
โอ้
ลูกใหญ่แล้ว
แน่นอนแน่นอน
ลูกบ้านเฮาได้นี่นะ
เหมือนใหญ่แล้วบ้าน <laughs> โอ้เนาะ
ลูกใหญ่แล้วได้นี่นะ ผลหล่าพี่น้องเอ้ย ป้าปีนี่นะลูกใหญ่ทำนี้
ปลาหลาเนาะ ไปมาไป เอาหมดคนวะ
เอาหมดแล้วมาหาอยู่หากิน
พอหนูยิงหนู พอปลายิงปลา
พ่อปลาปลา แม่หลอน อ๋อ
ไปได้ตัวโน้นข้างใน
ร้านคือกันย่าง
ไปน้องลูกเชียงบ่ถึกเนี่ย โอ้ถึกแล้วพี่น้องพี่
ท้าก็ชักลิ้นไปแล้ว
ฮะของลูกเชียงนั่น โอ้
ใหญ่บ่
ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว
เริ่มเริ่ม
อืม
ถึกแล้วถึกแล้ว
ลงไปถึกนะ
ท้าชักลิ้น
นี่พี่น้อง กี่เดือนก็ยังอยู่
เริ่มด้วยพี่น้องเอ้ยกบก่อน
โอ้ อันเนี้ยมาแล้ว
นี่ละก็ได้ปนยามมาเศร้า
ไอ้ปวดยามเช้าเนาะ
เออก็ได้ปนยามมาเศร้าเลยนี่
ใช้ตัวใหญ่อยู่ว่านะ
บ่ได้ใส่คำใส่คายดอกใส่ปนกินนี่ละ
งั้นพอได้กินเนาะ
ใส่กิน
ง่ายขนาด
ใช้นะใช้ เอาของบล้มพอ
โอ้
โอ้ขาไปถึงดินเลย <laughs> เอาเอาของเอา เอา
เป็นยังไง
หลุดมือ
<laughs>
<laughs> โอ้ย นี่นะลูกเสียง มือน่ะไปหาเห็ดกับคอยนะ ได้เห็ดปวกสองดอกหมู่นั่นนะ ย่างไปย่างมาเห็ดปวกเหี้ย <laughs> สิว่าได้ได้จ้ะ
ได้บ่ได้บ่กบน่ะ
ได้ได้ของได้นะ
โอ้ย
เห็ดปวกมันบ่มีขาบ่มีแข้งแท้
ตัวซ้ำนิ้วมือ
จักลักเหี้ยแต่กระตาหึงบ่ได้ว่าซั่น
ซ้ำนิ้วมือนี่เลย
โอ้ยไฟสิบ่หัวเนาะ
รถนี่เนาะ
ไปไปพี่น้องมันแล้วมันแล้ว
ตามหากบบ่ <laughs> ตามมาเฮ็ดบ่เห็น
เออนี่เอาด่าว่าซั่นเหี้ยอะไรได้ว่าซั่น <laughs> มันก็สิซ้ำซ้ำลูกพี่สีถือหนูให้เจ้าแล้วเนาะ
เออ ใส่ธงบ่ได้น่ะนะ
เออใส่ถุงยังดี
โอ้ยธงพายอยู่เนาะ
จักโตก็เหี้ยนะ
โอ้ยงูสามตัว
ยังจักโตบ่เด้อ
งูห้าตัวยังสองเสียซะ
ยังสอง ว้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหลอนแล้ว พอไปไว้เลยลูก
หลอนบ่ลุง
ค่อยๆไป
จะเห็นป่าเนาะ
อืมถ่ายบ่ถ่ายแม่
อืม ของเสียงถือเลี้ยวพี่น้องเอ้ย มาไปเอาแล้วลุง อื
เออนั่น
มมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพอปนเลยเด้นี่ เดี๋ยวพอปนแล้วพอปนแล้ว
โอ้
เอาไปเรื่อยๆ
เก็บหาเก็บสิบ
เก็บหาเก็บซิปไปนี่แหละ
เดี๋ยวละตัวสองตัวเนาะ
เออ
เอา เก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตัวโน่ทั้งนั้นตัวโน่ มีตลอดว้ายสร้างว่าแท้เนี่ย เที่ยงเราได้หลายแต้มเลยได้เนี่ย
มีสามแต้มบ่
อ่านี่สามแต้มเลยได้เนี่ย
สามแต้มสี่แต้มอยู่แล้ว
ไปเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปเลาะลำห้อง
ลำหอง
โอ้ตัวโน้ลุยอยู่เลย อืมถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วโอ้เต้นขนาดแท้เนี่ย โอ้พูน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 
จะมุน
อ้าโถ
ตัวได้ได้นึงกับ
เกือบขีดินออกลอกเลย
เออ
เอาตัวนั้นเอา จะไม่ใช่รุดไปนี่
ปอด
เกือบขีดินออกลอกเลย
ปอด โอ้ กีดิดเลย
กบออกน้ำก็มีบ่ เอาตามเนี้ยตามเนี้ย ขี้เดียนก้อมมาใส่เนี่ย
อืม
ตัวโน้คนขยันพี่น้อยไปน้ำไปเรื่อยๆ โดนบ่ใช่ไหม
ยังยัง
เออ เออโอ้ตัวใหญ่ตัวนู้นตัวนี้
อืม
ว้าทุใส่ใส่เอาละ
ยังยัง
นี่ไปให้ซะเหมือนไปแล้วบ่นี่
เฮ้ย
ห่วย
เดี๋ยวรู้บ้านนี่
โอ้พี่พี่พี่น้องพี่
นี่ไปเลย
โอ้กุกเข่า
อืม
เอา โอ้กุกเข่าจนอยากมุ่นพี่น้องเอ้ย
เลื่อนเลย
จนเหลืองเลย
อืม
ย้อนเหยียบกุกเข่าเพิ่นเด้อ
อืม
เออเลย
เรื่องหักช้ำ โทษวัดว่า
ปวดเอาปวดเอา มันแล้วมันแล้ว
เลือดเสียหัวบาดเลย ค่ะ
มาเบ็ดน้อยนะแต่ใส่นะเนาะ
เออ
มาเบ็ดปลาดุกนะ
อืม
อืม
เบอร์สิบแปดหักมันน้อยของเจ้านะ
โอ้ ของเฮามันน้อยโพดของเฮาเบอร์ซาวโพ
ของเฮา คือใหญ่เลย
ถึกเลยได้นี่
อ๋อโธ่
ตัวใหญ่บ่
นั่งเขาเผาเลยบอล
ใหญ่เติบได้นี่
อ๋อโธ่ โอ้พี่น้องเอ้ยพูดพูด้พูดพูดพูด
อันเด้โอ ปุ่นปุ่นปุ่นปาด
อืม
โอ้ย
โธ่
กุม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 ขนาดนี้นะ
อ่ะ
ปนปนปน
มันมันมันพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เลย ต้มสมมาสั่น ต้มสมมะขามเนาะ
ปิ้งสับน้ำรถ
ปิ้งสนาม <laughs> โอ้เมนูหลายเมนูพี่น้องเอ้ย เคยได้ยินแต่บ่เคยได้กิน <laughs> เมนูปิ้งจุดน้ำเนี่ย เคยแต่ได้ยิน
เนี่ยได้เถอะเนาะ
เออจะคิดจังไดเลยเมนูนี้นะ เบ็ดเบ็ดแล้วว่าตัวโน้เบ็ดจ้ะนะ
ยัง
ยังแล้วคุณได้
อ่า
โง่ผู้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 
ไป น้ำเบิดไปพี่น้องเอ้ย
เขาใส่ด้านบ่มีน้ำ
โอ้ใส่โคกเลย โหโธ่
เนี่ย
ใส่ขี้ดินกลางเดินนี่เลย
เออ มันมันบ่มี
โอ้
ไปรุ่นลองเบิ่ง
เอาไปรุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เต้นอันยากอันยากไว้
โอ้ถืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องลูกเสียง มันได้มั้ยเนี่ย อืม
มันอยู่ได้นี่
มัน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 ตัวใหญ่ครับเก่าแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้
โอ้เสียง
โอ้โห
ชุดใหญ่ก็บ้านเฮาเลยนี่นะ
แม่นบ้านเฮากบใหญ่แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่สุดเลยนี่นะ
หมดใหญ่แล้วเนี่ยทำเนี่ย
นี่ อ่าตัว
ปาดเถอะพี่น้องเอ้ย
หนัก
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเอาเลยเอาเลย
เสียดายดิ
ตัวโน่นนะบ่ถึก
เสียดายหรอก
มันมากินของเชียงเพี้ยตัวโน่เอ้ย
ของเฮาก็กินแต่น้อย
ตัวน้อยบ่โอ้
เอาตัวกับผู้น้อย
<laughs> ผู้น้อยได้ตัวน้อยเนาะ ผู้น้อยจะได้ตัวใหญ่บ่แม่นเนาะโอ้โห
ของเลยนะโน่
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ใส่ของมาแล้วไป
ไปไปกลับ แล้วเราบุนุ
โอ้มันลูกเสียงถืออีกแล้ว โอ้หมานเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปรถ
โอ้เอาแล้วลูกเอาแล้ว อ
งานื
ม
อ่ะหมูใหญ่ไปไหนไปเลย
บ่ใหญ่ไปแล้วเนาะ เอา
ดีต้มดี
เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้องเอ้ย
กบบ้านเฮามันลาพ้นลาปี
ผลหลาเนาะกบเดือนเจ็ดเดือนแปด ไม่ได้ตัวโน้นทั้งนั้น ร้อนอ๋อ ใช้ลังอยู่โคกนะ กลางเดินเลย เข้ามาได้ไหม รอดเข้ามา เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่ก็มาใส่ตัวโน้นนะ <laughs> เออ มึงรู้บ่ได้มีน้ำมีในมั้งเนาะ โอ้ยยอมหับเธอ เอาจัดให้ตามคำขอพี่น้องเลยเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าอยาก ให้พาไปใส่เบ็ดกบ พามาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มันมันน้องตัวโน่วะ มามามาเอามาเอามันจะไปก่อนเลยเนี่ย
ลืมใช่
มาเบ็ดเฮานะมันน้อยพี่น้องเอ้ยก็ใส่เบ็ดกบมันอยากหลุด
โอ้
เพราะว่าเบ็ดเฮานั้นใส่เบ็ดปลา เอาตัวน้อยเอา
ถึงเฉย
เออ ถึกเฉยใส่กลางเดิน โอ้โหแน่นอนแน่นอน
แน่นอนขนาดเนาะ
ธรรมดา
เออ ใส่ของใส่ของ
เวลาที่ใช่ดีกว่าเดินเลย
บ่ต้องหาอันบอลมีน้ำเนาะ
อืม
ใส่กล่องเดินฟาดไปโลด ถึกเฉยพี่น้องเอ้ย
ล้มบ่ โอ้ยบ่ล้มเลยดิ
ใช่เฮ้ยถึกแล้วบ่
โอ้น้ำมันแตกลงน่ะกบด้วยน่ะ
กบบ่นั่นน่ะ
โอ้ย
อืม
นี่แล้วก็ค่อยเห็นมันลงแรง
เออมีแต่รุ่นนี่
แตกยุ่งลงพี่
อืม
โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ยตัวโน่ใส่หมานแล้วตัวโน่ถือบ่ของลูกเสียง
บ่
เอา
ถือจ่อย
เอาไหมเอาไหม
ออกมาใส่น้ำกัน
ใส่ใส่อยู่โคกเลยนี่
เออ
เจ้าเดี๋ยวไม่ให้ไก่ก่อน
อืม
จะครบหกเลย
โอ้ยแตกลงเลยได้คือเขียดหมูเลยแหละ
เออ
มันไม่แต่รุ่นนี้แหละ
มีแต่กบน้อยเนาะ แมงใหม่ลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะบ้างเซ็กเบิ่งผลงานตัวโน่ก่อนพี่น้องเอ้ย เบ็ดเบิดแล้วบ่ แกะมันบ่
เบิดเลย
เปลี่ยนสายใหม่บ่ของนะ
อืม
ตัวโน่คนขยันพี่น้องเอ้ย เอาไปขายลงด้วย โอ้ ย ไม่ตั้งครับ โอ้บ่ธรรมดาตัวเนี่ย อืม
เออเพ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันอยู่มันอยู่พอได้ปนอยู่ตัวเนาะวะ
เดี๋ยววันเจ็ดเป็นตัวเนี่ย
เออเบิ่งไปเบิ่งห้องลุงเสียงก่อน
บดออกมาบดออกมา
<laughs> ต้องไปสั่งให้เราปลดอีก <laughs> โอ้ย
หลาย
อ่ะ
หัวขึ้นนี่บอก
เออเมื่อคืนชิเจ้ากระใช่ป่ะ
ใส่แหละ
อืม
ใส่กับเพิ่นแล้วใส่กับเธอ
โอ้
เธอชวนไป
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้หมานแหงหมานเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
มื่ออื่นจักสิหาลายทางไหนต้องคิดเบิ่งซะก่อน
อืม
คุณแรกมืออื่น
โอ้ยบ่ได้แค่นั้น
ฮะ
บ่ได้
หาไปก็ได้
ทางไหนก็
ทางเชิงบ่ได้ทางใส่
อืมเอาใส่ไว้ลูก มันอยู่มันอยู่เพิ่นว่า
คุณ ลงห้องหน้าโตคุณ แถวบุก
ไปพี่น้องพากันเมื่อแล้วบัดนี้
ลงห้องหน้าโต
มันอยู่เพิ่นว่าพอได้ปนได้ปน โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องไปทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึงใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องไว้พอกันที่หน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดี